สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนึ่งหกแปด Channel นะครับ วันนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษมีข่าวดีๆ มาบอก เอฟ ซี ทุกๆ คนนะครับ
Yeah. Came at seventeen. Damn.
ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมปรับจัดรถโปรโมชั่นดีๆครับ คันนี้นะครับ อยู่ข้างหลังนะครับ เป็น Chevrolet Colorado นะครับ ปี สองพันเจ็ด นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดห้า ครับ ตัวนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ อาจจะเป็นเชฟ แต่ว่าอะไหล่เนี่ยสามารถใส่กันได้หมดนะครับสำหรับ Isuzu D-Max นะครับ ปี ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด มันใส่กันได้หมดครับ คันนี้ผมขอปรับลดราคาเลยแล้วกันนะครับลดแลกแจกแถมกันไปเลยนะครับ ส่วนลดมากสุดถึง สามหมื่น บาทนะครับ ขายเพียงอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีรถสวยๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันแน่นอนครับอ่ะ วันนี้ผมมาปรับรถโปรโมชั่นนะครับ แจ้งข่าวดีนะครับ เป็นข่าวดีๆจาก ช่อง หนึ่งหกแปด Channel นะครับ คันนี้แต่คันนี้ก็ลดไม่ได้นะ คันนี้มันเป็นรถใช้งานนะครับ Toyota Wish นะครับ อันนี้ฝากไปด้วยนะครับ ก็ยังอยู่นะครับ เป็นรถใช้งานนะฮะ แล้วคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ อีกรอบหนึ่งแล้วกัน เป็น Chevrolet Colorado ครับ เครื่อง สองจุดห้า นะครับ เป็นตัวสีดำเดิมจากโรงงานครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่อง สองจุดห้า ซี ที ไอ ครับ เป็นตัว แอล ที ครับ นี่ เป็นสีดำเดิมแท้จากโรงงานครับ รถก็จะมีขนแมวขีดข่วนบ้างเป็นเรื่องปกติครับ แต่รถไม่เคยทำสีแน่นอนครับ รถเครื่องดีเกียร์ดีครับ รถคันนี้ผมได้มาจากสกลนคร เป็นรถบ้านแท้มือเดียวออกป้ายแดงครับ นะฮะ ตัวนี้มันจะค่อมปีอะนะฮะ แต่มันยังไม่เป็นตาหวานนะ มันเป็นมันเป็นตัวแท้ด้วยนะครับ อันนี้มันเป็นน้ำยาปั่นยา อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ มีริ้วรอยบ้างเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว คันนี้ผมขายอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ อ่ะ ถ้าใครจบสดผมลดให้ได้อีกนะครับ นะฮะ รถคันนี้สภาพสวยๆดีๆเลยนะครับ กระบะไม่เคยเจาะครับ รถไม่เคยใช้งานหนักแน่นอนครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูภายในอีกรอบหนึ่งนะครับ คันนี้ผมรีวิวไปแล้วโคตรละเอียดเลยนะครับ รถก็จะมีรอยขีดข่วนบ้างเป็นเรื่องปกติของรถมือสองแต่รถสวยเดิมแน่นอนนะครับ นี่ คันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นตาสองชั้นก็จะสิ้นสุดที่ปี ศูนย์เจ็ด ครับ แต่ถ้า ศูนย์แปด ไป หรือ ศูนย์แปด ไปก็จะเป็นตาหวานนะครับ ที่เขาเรียกกัน เชฟก็ขวัญใจวัยรุ่นอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับหน้าตาของเชฟโรเลตมันจะบอกออกอ่าแนว ฝรั่งหน่อยนะครับ แนวบึกบึนแนว เขาเรียกว่าแนวที่แข็งแรงแข็งแกร่งนะครับเชฟโรเลตนะครับ ถ้าตาหวานก็จะออกคุณหนูหน่อยวัยรุ่นก็จะเข้าใจหน่อยนะครับ คันนี้ก็สามารถไปแต่งได้นะครับ แต่ผมขอขายแบบเดิมๆนะครับ ผมไม่แต่งแล้วกันนะครับ ไม่จัดทรงไม่อะไรทั้งนั้นก็เอาไปแบบเดิมๆแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ อ่ะ คันนี้ย้ำอีกทีครับ หนึ่งแแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าลูกค้ามารับเองผมจัดส่วนลดให้อีกครับครับ เดี๋ยวเปิดดูห้องเครื่องกันเลยว่ารถคันนี้เป็นไปมายังไง เดี๋ยวก็รีวิวอีกรอบนึงแล้วกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเผื่อใครที่เข้ามาแล้วไม่ทันนะครับอ่ะเราไปดูห้องเครื่องกันเลยครับ เครื่องคันนี้นะครับห้องเครื่องก็ถือว่าเดิมนะครับ ถือว่าเดิมมากนะครับรถคันนี้ผมก็ได้จัดทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจัดเปลี่ยนอะไรให้ได้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้อีกนะครับ คันนี้ติดฟิล์มใหม่รอบคันด้วยนะครับ ส่วนห้องเครื่องที่ที่รัดแบตเตอรี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ ส่วนเครื่องยนต์ดีครับคันหน้าเดิมครับ เพจเดิมน็อตไม่ขยับครับ นี่เพจเดิมๆเลยคันหน้าเดิมครับ คันหน้าเดิม น็อตไม่ขยับครับ เป็นรถเดิมจากโรงงานเลยครับ นี่ ฝากระโปรงน็อตไม่เคยถอดครับ อาจจะมีรอยคราบน้ำบ้างเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องห่วงนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้ครับ เครื่องดีแบตเตอรี่ดีใช้งานได้ดีครับ ไม่ต้องห่วงครับ อันนี้เครื่องยนต์ดีๆนะครับ แล้วก็เบรกดีช่วงล่างดีไม่มีดังครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ยางนะครับ ยางก็ดอกหนาๆครับ ใช้งานได้ยาวๆกันไปเลยนะครับ ส่วน fitment ยางนะครับ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า ครับ นะฮะ ยางก็ สองพันสิบเก้า ครับ ใช้ยาวๆเลยนะครับ เชฟโรเลตตัวนี้เป็นโคโลราโดครับ เป็นตัว แอล ที เนาะ อ่ะ เรามาดูภายในก่อน ภายในคันนี้นะครับ ผมก็ได้ทำความสะอาดแล้วนะครับ ตกแต่ง ขัดทำความสะอาด ละเอียดมากนะครับ ช่างบรรยะบรรยังบรรยะมือมากนะครับ บรรยะบรรยังมากนะครับ ก็ถือว่าค่อยๆทำไปนะครับ แต่คันนี้ก็ถือว่าผลงานเนี่ยออกมาได้สวยนะครับ เบาะทรวดทรงดีนะครับ เบาะใช้งานได้ดีครับ ไมล์คันนี้ ไมล์คันนี้ก็เป็นไมล์แท้ครับ ไมล์คันนี้ก็จะเป็นไมล์อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น กิโลครับ นะฮะมันก็ match กับปีรถครับ เพราะว่าผมขายไมล์แท้ด้วยนะครับ ถ้ารถปีลึกๆ ปีเยอะๆเนี่ย ถ้าไมล์น้อยๆเนี่ยมันโอกาสที่จะกลับไมล์ก็ ค่อนข้างที่จะมีนะครับ แต่ว่าผมขายไมล์แท้นะครับพวงมาลัยสวยครับ นะฮะแล้วก็หุ้มปลอกให้เรียบร้อยนะครับ ติดฟิล์มใหม่รอบคันครับ ติดฟิล์มใหม่รอบคันเลย ไม่ใช่มีไม่ใช่มีมากับรถครับ ฟิล์มใหม่เลยนะครับ ส่วนด้านหลังเบาะแคปนะครับ ด้านหลังเบาะแคปก็ค่อนข้างจะสวยงามอยู่นะครับ คันนี้ผมย้ำราคาอีกแล้วกันนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ถูกกว่า Isuzu D-Max ไปถึง เจ็ดหมื่น บาทนะครับ ถูกกว่าเกือบแสนอะ แต่ก็ได้ feeling ของ Isuzu นะครับ แผงประตูก็สวยนะครับ นี่ แผงประตูยังสวยอยู่นะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ นี่รถไม่ได้สตาร์ทนานนะครับ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะ แบตอ่อนบ้างนะครับ อ่ะ ถ้าขับสักหน่อยก็ใช้งานได้ดีเลย อันนี้คือเครื่องยนต์นะครับ เสียงเครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างจะนุ่มนวลมากนะครับ สตาร์ทง่ายครับ อันนี้เพิ่งสตาร์ทตอนเช้านะครับ ไม่มีเคกนะ เครื่องไม่มีร้อนครับ นี่ เครื่องไม่ร้อนครับนี่ผมจับท่อไอเสียได้เลยนะครับ อันนี้ผมจับแช่ได้เลยผมไม่ได้อุ่นเครื่องนะไม่ได้อุ่นเครื่องอันนี้รีวิวแบบชัดเจนไปเลยนะครับไม่ได้อุ่นเครื่องก่อนแน่นอนอันนี้เพิ่งสตาร์ทจริงๆนะครับ อ่ะโอเคครับก็จะประมาณนี้ไปดูด้านหลังกันครับเรามาดูด้านหลังกันครับเมื่อกี้ที่ผมสตาร์ทก็คือผมไม่ได้อุ่นเครื่องก่อนสตาร์ทนะครับเพราะว่าผมเพิ่งสตาร์ทเมื่อกี้นี้เลยนะครับเสียงเครื่องก็นุ่มเลยเครื่องไม่มีเคกนะครับสตาร์ทใหม่ก็ไม่มีเคกนะครับรถคันนี้กระบะท้ายเป็นกระบะเดิมครับ กระบะเดิมจากเชฟโรเลตครับด้านซ้ายของตัวรถครับมาร์กเดิมพับเดิมนะครับรอยเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับนี่หมุดเดิมนะครับไม่มีการเคลียร์สีแน่นอนนะครับฝั่งนี้นะครับก็เป็นหมุดเดิมครับ หมุดเดิมไม่มีการเคลียร์สีแน่นอนรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์ครับนะฮะ นี่ กระบะ กระบะก็เป็นกระบะเดิมจากเชฟโรเลตนะครับมันจะจริงอ่ะมันก็เป็นของอีซูซุนั่นแหละครับเพียงแต่ว่ามันเหมือนกันนะครับ มันคล้ายๆกันมันมันคล้ายๆนะครับคล้ายๆแต่ว่าอะไรเนี่ยช่วงล่างเครื่องยนต์ใส่กันได้หมดครับกับ Isuzu นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับตรงนี้นะครับเปลี่ยนกันชนหลังให้ใหม่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ย มัน มีรอยบุบหน่อยนะครับก็เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับระบบไฟฟ้าคันนี้สมบูรณ์ครับ รายงานอีกรอบนึงแล้วกันนะครับเซ็นทรัลล็อก เซ็นทรัลล็อกสมบูรณ์ครับสองฝั่งข้างเลยนะฮะ สมบูรณ์กระจกไฟฟ้านะครับใช้งานได้ดีนะครับผมขอเลื่อนเลยแล้วกันเพิ่งติดฟิล์มมาแต่ว่าจอดตากแดดไม่เป็นไร ก็สามารถเลื่อนได้เลยครับ ฟิล์มติดเองครับเป็นโปรโมชั่นให้ลูกค้าไปเลยดูแลครบถึงใจครับคันนี้ก็ ฝ้าเพดานสะอาดมากครับฝ้าเพดานสะอาดภายในสะอาดโคตรสะอาดโคตรสวยภายในนะครับ ก็โดยรวมก็จะประมาณนี้คันนี้ไมล์แสนสองแสนแปดประมาณนั้นนะครับ คันนี้ไมล์สองแสนแปดนะครับตัวนี้ออปชั่นก็จะมีกระจกพับข้างไฟฟ้าใช้งานได้ครบครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยแล้วกัน นะฮะ นี่ปรับทัศนวิสัยปรับได้นะครับใช้ได้ ฝั่งนู้นก็ใช้ได้ครับฝั่งนู้นปรับได้นะครับ ระบบไฟฟ้าถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ เสียงเครื่องยนต์เกียร์นุ่มครับเกียร์นุ่มนวลนะครับ เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้ผมจะขับขึ้นทับเบิกให้ดูเลยก็ได้ว่ารถคันนี้เครื่องยนต์จะเป็นยังไงเครื่องยนต์ดีไหมเครื่องยนต์สามารถ ขับไกลได้ไหมร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมขึ้นเขาลงเขาเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมจัดการให้ได้หมดครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผม test ก่อนลูกค้าที่จะจบได้ครับโอเคครับสำหรับ Chevrolet Colorado คันนี้นะครับก็ย้ำอีกทีนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นตัว สองจุดห้า แอล ที ครับเป็นตัว สองพันเจ็ด แท้จดทะเบียนตรงปีครับเป็นรถสีดำเดิมแท้จากโรงงานครับเดี๋ยวผมย้ำอีกทีเผื่อใครหลายๆคนก็ยังไม่ทันนะครับผมก็ได้จัดทำเปลี่ยนฟิล์มกรองแสงให้ใหม่ทำสปาภายในและภายนอกให้ใหม่ทั้งคันนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมแถมของเหลวให้นะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดราคาอีกรอบนึงนะครับคันนี้ผมขายอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับดูแลทั้งหมดครับจบที่ราคา หนึ่งแแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวผมจัดส่งให้เลยถึงปลายทางครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีรถสวยๆ อย่างนี้ แบบนี้มาให้ทุกคนได้รับชมกันอีกเรื่อยๆ แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ